หล่อใจบุญชื่นชมนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังบริจาคเงินช่วยสังคม 10 โครงการ ยังคงเดินหน้าปันน้ำใจช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องสำหรับนักแสดงหนุ่มขวัญใจแฟนๆ ไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี ไม่ว่าจะทำอะไรแฟนๆ ก็คอยติดตามและสนับสนุนอยู่ตลอด ล่าสุดเจ้าตัวและแฟนคลับได้นำเงินจากการ donate โปรเจกต์ Make a Bite with 2021 Part 1 และเงินประมูลภาพถ่ายและชุดเสื้อผ้าในงานนิทรรศการ Uniqlo The Exhibition of Bright ส่งต่อและบริจาคให้กับ 10 โครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีรายละเอียดดังนี้ สำหรับเงิน donate โปรเจกต์และเงินประมูลภาพถ่ายและชุดเสื้อผ้าในงานนิทรรศการได้ทำการบริจาคทั้งสิ้น 10 โครงการเป็นที่เรียบร้อย 1. โครงการจัดการสุขภาพช้างและสวัสดิภาพ โดยศูนย์วิจัยช้างและสัตว์ป่าคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 200,000 บาท 2. โครงการสร้างเครือข่ายเยาวชนอนุรักษ์หญ้าทะเลและเฝ้าระวังพยูนชุมชนบ้านมดตะนอย จังหวัดตรัง 200,000 บาท 3. โครงการสนับสนุนเวชภัณฑ์ให้แก่คุณหมออลงกรณ์เพื่อรักษาช้างจังหวัดสุรินทร์ 200,000 บาท 4. โครงการกองทุนช่วยเหลือสัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในทะเลและสัตว์ทะเลหายาก คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย 150,000 บาท 5. โครงการปลูกพืชอาหารสัตว์ป่าผืนป่าทับลานบ้านสืบนาคเสถียร 150,000 บาท 6. โครงการพัฒนาและจัดการสวัสดิภาพสัตว์ป่าภายในศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 นครนายก 220,000 บาท 7. โครงการบ้านใหม่ลิงที่อบอุ่นในพื้นที่จังหวัดกระบี่และภูเก็ต 150,000 บาท 8. โครงการอนุรักษ์ช่วยเหลือปกป้องชีวิตคนและสัตว์ป่าของกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่า 150,000 บาท 9. โครงการมูลนิธิพิทักษ์คชสารหลวงปู่สาคร จังหวัดกาญจนบุรี 150,000 บาท 10. มูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย 2,500,000 บาท โดยรายละเอียดค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการบริจาคและจัดทำของที่ระลึกจะแจ้งอีกครั้งหลังจากการจัดส่งของที่ระลึกทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว โดยคาดว่าจะเริ่มจัดส่งปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ขอบคุณแฟนคลับที่ร่วมทำบุญและส่งต่อสิ่งดีๆด้วยกันนะคะ